สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ก็ บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้ทำวิดีโอขึ้นมา ก็ขอโทษด้วยนะครับ พยายามจัดสรรเวลา เพื่อที่จะ สามารถที่จะติดตาม ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ยังไงก็ตามโปรแกรมที่ทำนี้ก็ยังค่อนข้างพื้นฐาน มากๆนะครับ ก็หวังว่า เมื่อ อ ดูวิดีโอไป ก็จะหาหนังสือหาแหล่ง หนังสือเพิ่มเติมหาโจทย์อะไรมาทำ นะครับ เพื่อที่จะคืบหน้า เอาละยังไงก็ตามเราคงจะเป็นเพื่อนกัน ระดับหนึ่งเท่านั้นนะอาจจะไม่สามารถที่จะสอน จาว่า ไปถึงขั้น Advanced หรืออะไรก็ยังไม่ทราบ แต่ว่า ก็พยายามสู้ต่อนะครับ โอเควันนี้เรามาดูโจทย์ด้วยกัน ดังนั้นใคร ทำแล้วหรือว่าใครเป็นแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับก็ ข้ามไปได้เลย นะครับ แต่ว่าเอาละถ้าอยากฝึกฝนด้วยกันอยากทบทวน ก็มาดูด้วยกัน การจัดเรียงแบบ insertion การจัดเรียงแบบ insertion เขาเรียกว่าการแทรก นะครับ นี่คือสิ่งที่ เราจะดู เนี่ย เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่าการแทรกการเรียงด้วยวิธีการแทรกนั้น เป็นอย่างไรโอเค เราดูนะตัวที่หนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยครับ ย้ายหกมาย้ายห้ามาย้ายสามมาแล้วก็เอาหนึ่งไป แทรกใส่ โอเค เราอาจจะยังไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแทรกใส่ได้ยังไงดูเลขเจ็ดเนี่ย ขยับเลขแปดมาเอาเจ็ดมาแทรกใส่ระหว่าง หก กับแปด โอเคไหมครับ นี่ก็คือการ แทรกก็ก็จะเห็นตรงนี้นั่นเอง เลขเลขสองที่หยิบออกมาโอเค เมื่อมาเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆไปเรื่อยๆนะถ้ามันน้อยกว่า ก็ตามไปเรื่อยๆอย่างเช่นเลขสี่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ก็คือการแทรก เอาละเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งนะนี่คือเลขหนึ่งถึงแปด เลขหนึ่งถึงแปด array เนี่ยก็จะขยับจาก แล้วก็เสร็จสิ้นเห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ถัดมาก็เริ่มต้นสีแดง แล้วเราดูสีแดงใหม่ เราดูสีแดงใหม่ สีแดงเริ่มต้นที่นี่ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเริ่มต้นที่เลขห้า โอเค เปรียบเทียบแล้วก็วางใส่ตำแหน่งที่ น้อยกว่าของมันที่จะอยู่เลขสามเห็นไหมสีแดงเริ่มต้นเลขสาม เปรียบเทียบไปเรื่อยๆเอาไปวางในตำแหน่งที่มันควรอยู่ เลขหนึ่งนะ เอาไปเปรียบเทียบเรื่อยๆเปรียบเทียบกับตัวนี้เราก็ได้ตำแหน่งนี้ เลขแปดครับ เปรียบเทียบกับตัวนี้ โอเคได้เรื่องเลยเมื่อเลขแปดมาเปรียบเทียบกับตัวนี้มันโอเค เลขเจ็ดเทียบกับแปดได้ตัวเดียว โอเคเลขสองเปรียบเทียบกับเลขแปด เปรียบเทียบกับเลขเจ็ด เปรียบเทียบกับเลขหก เทียบกับเลขห้า มันน้อยกว่าเลยเปรียบเทียบกับสามโอเคแทรกได้เลย มาดูที่นี่สีแดงเอามาเปรียบเทียบเลขแปดน้อยกว่า เปรียบเลขเจ็ด น้อยกว่าไม่ ยังไม่ใส่ เลขห้าโอเค อืมเอ๊ะที่จริงต้อง เปรียบเทียบกับเลขสามด้วยเนาะ จะได้รู้ว่ามัน มันแทรกอยู่ ถูกต้องหรือเปล่า โอเคมันต้องแทรกอยู่ถูกต้องหรือเปล่า อืมน่าสนใจ เอาละ ก็ ใช้เวลา ที่จะ เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคเปรียบเทียบไปเรื่อยๆ จะสังเกตเลขแปด เลขแปดเป็นเลขที่มากที่สุด เห็นไหมครับ เลขแปดที่มากที่สุด มันจะขยับเลขแปดมาที่นี่เห็นไหมเลขแปดเป็นเลขที่มากที่สุด สังเกตนะเลขแปดเป็นเลขที่มากที่สุด มันจะขยับเลขแปดมาที่นี่ สังเกตเลขแปดเป็นเลขที่มากที่สุด มันจะขยับเลขแปดมา เห็นไหมครับว่า เลขเจ็ด สุดท้ายก็สามารถที่จะเรียงได้ โอเค เรามาดูอีกรอบหนึ่ง เลขหกไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบ ดังนั้นจะเริ่มต้นที่ index ที่สองไปเลยก็ได้ นะ ถ้ามันน้อยกว่า ก็เอามาแทรกตรงนี้ โอเค เลขสาม จะสังเกตว่าเห็นไหมมันเรียงเรียบร้อยแล้วเมื่อได้ หนึ่ง สาม ห้า หก สี่ตัวนี้คือโอเคไม่ต้องมีเรียงอีกแล้ว ดังนั้นหนึ่ง สาม ห้า หก แปดไม่ต้องเรียงอีกแล้ว โอเคเมื่อเลขเจ็ดมาใส่โอเคเมื่อสมบูรณ์แล้วก็ สิ่งที่ได้ก็สมบูรณ์ไปเลย จัดการส่วนหน้าที่เหลือไปตามลำดับ โอเค โอเค โอเคให้เวลาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเอาละนะเราก็จะเริ่ม ทำได้เลยนะครับ โอเค สร้าง Java Project ขึ้นมาสิ Java Project Program number six insert insertion sort โอเค สร้าง new project ใน workspace อันนี้ก็เรียบร้อย มีอันนี้อยู่แล้ว โอเค สร้างแพ็กเกจนะครับ สร้างแพ็กเกจก็คือ sorting insertion แล้วก็สร้าง class สร้าง class ที่ชื่อว่า sorting โอเค จะใส่ไป method main ก็ได้นะหรือจะเขียนเอาเองก็ได้ โอเค โอเค เราใช้ Java Perspective อยู่แล้วนะเอาละ ขอทดสอบก่อนนะ system dot out dot println Control space bar โอเค โอเค save แล้วก็ run run ครั้งแรกเราจะใช้คำว่า run run as Java application นะ เราจะใช้โหมดนี้ โอเค เรียบร้อยเราได้แล้ว ตัวหนังสืออาจจะเล็กไป ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปปรับแป๊บหนึ่งอยู่ที่ไหนเนี่ยลืมแล้ว อยู่ที่ไหนนี่ลืมแล้ว โอเค อยู่ที่นี่เนาะ General Appearance Color and Font ไม่ได้ใช้นานก็ลืม มันเป็นเรื่องธรรมดา โอเค โอเค ที่จริง เรายังจะสังเกตเห็นว่า output ก็ยังตัวเล็กเหมือนเดิม โอเค เอาละ เราก็เตรียมโปรเจกต์ให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อเพื่อที่จะเขียนเริ่มต้นเขียนโปรแกรมนะครับ เอาไว้ว่าคราวนี้เราเบรกแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้ามาเขียนโปรแกรม ค่อยมาลุยกันนะครับ โอเค เบรกไว้ก่อนนะ